นี่จังหวะอย่างนี้แหละเก็บสวยเลยแหละมีโอกาสปิดเกมได้ นี่แหละเก็บไปห้า เรียบร้อยดีปิดเกมไปเลยเต้นโชว์ไปหนึ่งดอก นี่เป็นไง เอาละครับวันนี้มาพบกับผมในเกม RoV ลิทมิดสั้นนะครับ วันนี้มาเล่นเป็นเอลสูตรครับ ต้นเกม ต้นเกมนี่ อยู่แต่ในป้อมไปก่อนครับเอลสูตรหนีไม่ได้โดนแก๊งมีตายครับ ช่วยเพื่อน เพื่อนบวกก็ ต้องอดทนไว้ก่อนครับตอนต้นเกมนี่
เอาไว้ก่อน
ระวัง ลิเลน่าไว้นะครับลิเลน่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขามี skill stun เข้ามาทำหาเราได้ตายเลยนะ เกมนี้เรา อยู่เลนกลางนะครับเลือกมาเล่นเลนกลาง
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ไฮยาเตะรู้สึกจะเปรี้ยวเหลือเกิน เอลซูนี่ เคล็ดลับสำหรับผมเลยนะครับเล่น ผมจะเล็งแต่ carry carry กับ mage นะครับ โดนทีมีเจ็บ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สไตล์การเล่นเอลสูตรผมนะครับผมเล่นเอลสูตรนี่โอกาสชนะ เยอะมากนะครับ แต่ไม่ค่อยเอาจับไปลงแรง
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
เห็นไหม ลิเลน่าเข้ามา คุมโซนไว้ก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันมอบความหวังให้แก่ข้า
วางกับดักไว้ วาง เผื่อมีคนเดินผ่านมาเราเล็งได้ครับ
Enemy has been defeated.
แทงไม่ต้องไปยิงมันหรอกครับยิงธรรมดาพอไม่ต้องซูม ทีมเราจะเป็น carry สองตัวนะ mage mage เราจะไม่มีแต่ mage เราเป็นฟาร์มนะ
An ally has been defeated.
ซิล
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ผมจะไม่ค่อย gank นะเกมนี้
Enemy ultimate.
จะคุมโซนคุมเลนไว้ อาศัยรอดักยิงเอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ของมีรอดักยิงนี่ โดนทีมีเจ็บนะครับเอลสูนี่ แรงมาก แล้วกดเพื่อนกดทีมฝั่งตรงข้ามได้ดีด้วยถ้าเรายิงโดนนี่
การแสวงหาความสุขการ
ไล่ mage ไล่ carry กลับหลุมกลับบ่อได้ดีมากเลย อ้าวข้างล่าง เรียวมะไปได้ ไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะมันรู้สึกจะเปรี้ยว ดูท่าทางมันแล้ว มั่นใจใน step การเล่นมากเลย ครับ ในจังหวะนี้เราก็เก็บแท้งสอยแท้งไปได้นะครับ ฟาร์มเขาเป็นคิกแน็ก เห็นแล้ว นั่นเห็นไหมลิเลน่านี่ เขามี combo ของเขาอยู่นะครับ โป๊ก แล้วก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พุ่งเข้ามาหานี่ทำเราตายได้นะ ครับ ถ้าของเขามีนี่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ชุดเดียวตายเลยนะครับ
An ally has been defeated.
stun เรานี่ลิเลน่า
ถอย
ปักวอร์ดไว้
Your team has destroyed a tower.
รอนะครับ เล่น sniper นี่ต้อง ต้องรอครับ
ล่าหัวคมคม
เหมือนเล่นเกม
ถอยไป
shooting นะครับ เป็น sniper นี่ต้องรอจังหวะดีๆ
อ่อนโยน และเด็ดขาด
ลำแสงที่เราเล็งออกไปนี่ ฝ่ายตรงข้ามจะเห็นนะครับ เป็นเลเซอร์ เขาจะรู้ตำแหน่งเราทันที ไม่จำเป็นอย่าไปซูมนานครับ ซูมแล้วก็ออก เขาจะเห็นตำแหน่งเราแล้วที่นี่ เขาจะมา stun เราครับ เยี่ยม ไปหนึ่งโป๊ก อ่า เขาถอยไปแล้ว ใบสองโป๊ก โดนไหมไม่โดนลูกนี้
หนีจากไป
โป๊กที่สามนี่แหละครับ
หลายคน
ที่ผมบอกไว้ ไม่กลับ ไม่กลับบ่อมีตาย
Ally has been defeated.
กลับเขากลับบ่อไปแล้ว ทีเนี้ยเราก็คลองเลนเก็บ
Has been defeated.
เคลียร์ creep เคลียร์อะไรได้สบายเพราะว่าไม่มีคนมา gank กลางเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
อ่า มีไฮยาเตะมาต้องถอยนะครับ
Your tower has been destroyed.
ไฮยาเตะมันเดินเลน
คม
รู้สึกเราจะเสียป้อมบนนะ เสียแน่เลย
มันยังไม่ถูกทำลาย
ใจเย็นนะครับ เล่นเร็วสุดนี่
แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
รอศัตรูโผล่ครับ
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
ค่อยเข้า บวกไปเลยนี่ ไม่น่ารอด รอดไหม
นี่เอาไว้ก่อน
รอดไหมไฮยาเตะ ไงเราอ่าเบียร์ก่อนนะ carry เข้ามาทางนั้น mage เขาก็มาต้องถอยนะครับ
An ally has been defeated.
ถอยถอยถอย ดูดีๆ ตัวไหนเป็น mage ยิงตัวบางๆหน่อยครับ เข้าดีนัก
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
อีกทีม item ชิ้นแรกนี่ผมจะออกเป็นมูรามาสะนะครับ ดาบแดง ดาบแดงนี่
พร้อม
ทะลุเกาะเจาะเกาะ
เสมอ
ยิงธรรมดาแท้งนี่เข้าอยู่แล้วครับ มูรามาสะ พอ carry ไม่ออกเกาะอยู่แล้วครับ โดนซูมเข้าไปนี่
การสื่อสารเกิดขึ้นจาก
เข้าเน้นๆ carry อยู่ไหน แหมไม่โดนลูกนี้ เฮ้ย อื้อหือเขามีสาม ระวังหน่อยเพื่อน รอ cooldown ก่อนนะ cooldown ไม่ทันเลย
เอาไว้ก่อน
เอลสูนี่ถ้าเล่นไม่ดีไม่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นี่จะโดนเพื่อนด่ามากเลยนะครับเอลสูนี่ เรื่องยิงเรื่องซูมยิงนี่
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คิงแน็กเดินมาทำไมเลือดน้อยๆเนี่ย
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ไหนอะ ไปไหนแล้ว
Dragon has been defeated.
อืม
อ่อนโยน
รอจังหวะดีๆเพื่อน
และเด็ดขาด
เล่นมัน เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเล่นมันไฮยาเตะเฮ้อสวยเร็วมะ นายรอเวลานี้อยู่แล้วฉันเห็นนายอยู่ในพุ่มตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นไหม เลเลน่าเขา ไม่ออกมาโซน ไกลจากป้อมเลย
มันยังไม่ถูกทำลาย
เขาหายจากเกมไปเลยอ่ะ
แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้าง
เห็นไหมเนี่ยเขาไปอยู่แถวโซนแถวป้อมเขา เขาไม่ออกมาไกลจากป้อมเลย เขารู้อะว่าเราเล็งเขา น่ะออกมาโดนอะจังหวะนี้อือ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เรียบร้อยดี โดนสตันไปลอยขึ้นเรียบร้อยเลยลูกนี้เนี่ยเลเดน่าเขาเก่งนะ เขาอ่านเกมอยู่ ฟาร์มเราไปทางนั้น ฟาร์มฟาร์มผมรู้สึกจะ หัดเล่นนะครับ โดนไปสี่แล้ว เขาดันป้อมไป
Enemy ultimate.
ทางนี้มีบวกอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อลาวิว ได้ไหมเพื่อนไม่น่าได้เขามีสาม
Your tower has been destroyed.
เสียเปรียบแล้วนะเนี่ย ยิงมัน
Your team has destroyed a tower.
โป้งโดนไม่รู้ เคลียร์คีปเคลียร์อะไรไม่ต้อง ไปยิงซูมนะครับยิงธรรมดาพอ
ป้องบ้านเกิดด้วย
Onslaught.
เดี๋ยวมี
ชีวิต
ไอเทมยิงเร็วอ่ะเดี๋ยวเราก็อันนั้น กด skill สองมาเหรอโอ้ยหนีมันหนีมัน โจ๊กนี่ ถ้ามันกด skill สองจังหวะ เรายิงพอดีนี่มันอมตะนะไม่ไม่โดนมัน มัน สามศูนย์แล้ว ฆ่าไปสามแล้ว
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
ไม่โดนนะ เขาวิ่งไปทางนั้น ดูท่าทางแล้วเขาจะไปเอา dark แน่เลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
เขาคุมอยู่นะ โจ๊กมันสามศูนย์แล้วต้องต้องเล็งโจ๊กแล้วมั้งเนี่ย โป้งหนึ่งดอก เลือดหายไปสามขีด โป้งอีกหนึ่งดอก แหนก ไม่เอา ไม่ยิงแท้ง ปล่อยมันไปแท้ง มันกวน รอแครี่ออกมานะ
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ไฮยาเตะรอดเฉย อีกลูกนึงสิ เอารอดอีก หือ เบ้าแทง ไอ้เรียวมะเป็นไง แม่เบ้าอีกแล้ว อืม เบ้าตลอด เนี่ยจังหวะว่าวแบบนี้แหละ เพื่อนเห็นนะเพื่อนด่า ยิงก็ไม่โดน ซูมอยู่นั่นแหละ นั่นน่ะ มันอ้อมหลังมันจะเอาเรา โจ๊กเหรอ แทง ว่าไง นายตายนะ อื้อหือ มันเกาะมันแข็งจริงๆ มันตาย
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่า
เนี่ยเรากดลิเลน่าหายไปจากเกมเลยนะ เล็งมัน กดมันกลับบ้านไป
และเด็ดขาด
รอ คูลดาวน์หน่อยนะ skill สอง มีสักสองลูกค่อยยิง มีลูกเดียวแล้วก็ต้องรออีก
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ยิงลาดดาร์กเพื่อนกัน นี่ ไม่ได้นะ กระทิงได้ไปนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กี้นี้ ไฮยาเตะมันอยู่กับแท้งอะ เล่นมัน ไฮยาเตะ นาย ไม่กลัวไรเฟิลเราเหรอ อืม อืม ฟาร์มเราไปเก็บไฮยาเตะได้นะครับ ลีเลน่าไปเก็บฟาร์มเราคืน จังหวะนี้ไงแทง เรามีลูกกระสุนแล้ว นายตายแน่ โจ๊ก อืม เพื่อนเราไป เก็บไปครับ ตายไปสี่อย่างนี้ดันเลนไปเลย โอเค รู้สึกฟาร์มเขาจะไม่ค่อยอยู่ใน ปาร์ตี้เท่าไหร่เลยนะ ฟาร์มฝั่งเขาน่าจะหัดเล่นเหมือนกัน โดนไหมเพื่อน
มันยังไม่ถูกทำลาย
เล่นมัน
แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้าง
ไม่โดน ยิงธรรมดาก็พอละ
Destroyed a tower.
เอาป้อมเอาป้อม แทงมา แทงมา แหม มันใส่ skill เนี้ย skill เนี้ย โอ้โห นาย ลำมาเลยเหรอ โอ้โห กด แข็งไม่ทัน ถ้ากดแข็ง แข็งทันนะเมื่อกี้เนี่ย ไฮยาเตะก็ตายเหมือนกันนะ ถอยก่อนเพื่อน โอ้ย ฟาร์มเราจะไปเอาไฮยาเตะ แทงมันไปช่วยอยู่ นายไม่น่ารอดหรอก <laughs> ย เอาอะไรมารอดล่ะเนี่ย
An ally has been defeated.
เออ เฮ้ย ฟาร์มเรา
Your tower has been destroyed.
ถ้าเป็นผมเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมหนีแล้วเห็นสามตัวเงี้ยโดนลุมตายแน่นอน เลือดเต็มก็แล้วแต่ แทงเขาไม่ตายง่ายหรอกอันติเข้าไป
เราเกิดมาก็เพื่ออยู่รอด
เล่นยากแล้ว เอามีคนอยู่ในพุ่ม ลาวิว
กำลังไป
มันไปยัง
แดงให้ที
โอ้ยมันไปแล้ว มันได้บัฟแดงไปด้วย ลิเลน่า
Your tower has been destroyed.
เราต้องดูจุดอ่อนของทีมเขานะครับ
จะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
จุดอ่อนเขาคือฟาร์ม ฟาร์มเขาอ่อน
An enemy has been defeated.
อื มเยี่ยม เดี๋ยวมา ลาวิวขึ้นไปช่วยหน่อย มันไปเอามังกรกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ไฮยาเตะเอาลาวิวแล้ว เออเอา
An enemy has been defeated.
ลาวิวได้ครับ ฟาร์มไปช่วยเพื่อนสิว้าย เป็นหยังก็มายืนแถวนี้
Defeated an enemy.
ดันไปดันไป
การแสวงหาความสุขคือการ
มันหนีได้ดิเลน่าน่ะ ไม่ได้ฆ่ามันง่ายๆนะ ปักบอร์ดไว้
เสมอ
เยี่ยม มึงโผล่มาโดน มึงโดน รอดไปหนึ่งเม็ด โดน โอ้ย แทงมารับแทน เราหนีก่อนนะ กระทิง ไม่เอา ไม่อยากยิงมัน
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
เปลืองลูกกระสุน ดันเลนเพื่อนดันเลน โอกาสชนะเรามี เราจะเล่นลิเลน่ามัน
เอาไว้ก่อน
มันอยู่ไหน เอ้ย มันเข้าป้อมไปอีกนะ มันเล่นมันยากนะ คนเล่นลิเลน่าเก่งๆนี่
หลาย
หนีอย่างเดียวเลย โป๊กแล้วก็หนีเลย อ้าวโจ๊กทำไรนาย เอาโห ช็อตนี้ อาแข็งได้ก็ตายนะครับ <laughs> ไม่รอด ถอยมาเพื่อน อืม เยี่ยม ลาวิว นายเอาป้อมไป ดีมาก ว่าไม่แตก ป้อมไม่แตก อืม เออ ลาวิว เรียบร้อยดี รอเกิดนะ เรียวมะสเต็ป ดักรอนะ เรียวมะนี่ สเต็ปดักพุ่ม ผ่านมามีโดน เรียวมะนี่ โดนหอก ปลายปลายหอกนี่ มีเจ็บเหมือนกันนะ ยังไม่เลิกเปรี้ยวเลยอะ ไฮยาเตะ อ้าว ลิเลน่าออกมาจากป้อมตายเลย เดินมาสูง
เกิดมาก็เพื่อ อยู่รอด
ทีนี้มันเริ่มหนีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนนะ เอาละ ธนูแดงมาแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ มีธนูแดงแล้ว ดูดเลือด
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สั่น
จังหวะนี้เอาไง มาสาม ขอหนึ่งโป๊ก
มนุษย์
ขอหนึ่งโป๊ก ขออีกลูกหนึ่ง ขออีกหนึ่งลูกมึง หนีไหม ไม่ยังไม่หนี ไม่หนีก็ตาย ยกกลุ่ม หนีไหม เหลือใคร เหลือใคร เหลือโจ๊ก โจ๊กไปไหน หาจุกตูดเลยเหรอ อืม โจ๊กยังไม่กลับเลยนาย มีตายนะ อ่า กลับไหม แหมไปแล้ว อืม
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วย
ดูซะมั่ง ผมมันเซียนไรเฟิลเคาน์เตอร์แต่ก่อนนะ มีแต่แตกกับแตกนะโป้งโป้งแตกเลยนะ
หัวคมคม
headshot
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ออกมาดิ อันแน่ฮายาเตะ นายไม่เข็ดเหรอ
อ่อนโยนและเด็ดขาด
ถอยมาหน่อย รักษาระยะ โอ้ย พลาดไปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่ามีเจ็บ มีเจ็บ เอาถอยแล้ว ถอยแล้ว นี่ รู้ มันเห็นเลเซอร์เรานะ เลเซอร์นี่ เราต้องเล็งกลับหลังมาก่อนนะ เทคนิค เทคนิคของเอลสูตรนี่ ไม่เห็นตัวอย่ายิงนะ ยิงมั่วในพุ่มเปลืองลูกกระสุน
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็
นี่จังหวะอย่างนี้แหละ เก็บสวยเลยแหละ มีโอกาสปิดเกมได้ นี่แหละ เก็บไปห้า เรียบร้อยดี ปิดเกมไปเลย เต้นโชว์ไปหนึ่งดอก นี่เป็นไง
Your team has destroyed a
จบเกมไปนะครับ มาดูคะแนน อืม เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ